ไงวันนี้มาร่วมงานของ
ครับ ครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทาง Daily News มากๆนะครับผมที่ เอ็นดู พวกเรา PROXIE นะครับให้พวกเรา PROXIE เนี่ยมีโอกาสได้มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่ๆ Daily News ด้วยซึ่งวันนี้ก็เป็นวันครบรอบ หกสิบ ปีของพี่ๆ Daily News แล้วใช่ไหมครับเรา PROXIE เองก็รู้สึกว่าเราได้เติบโตไปพร้อมๆกับ Daily News ครับผมถือว่าเราเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นแบบเด็กทารกตัวน้อยๆแล้วกันของพี่ๆ Daily News แล้วกันนะครับผมก็อยากให้พี่ๆ Daily News เนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ เอ็นดู พวกเรา PROXIE ไปนานๆครับ
อ่างั้นให้ให้อวยพรเพื่อนคนพี่คิมละกัน
อ่ะ
อ่าครับก็ขอบคุณสิบปีนะครับเดลินิวส์ก็ขอให้สร้างสรรค์สิ่งดีๆนะครับผมให้คนไทยอยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญฝาก PROXIE ด้วยนะครับ
มาถึงว่าเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง
เอ่อ
อย่างแรกเลยฮะ
こんにちは
คนที่เชื่อ
อ๋อไม่ใช่
<laughs> PROXIE です
こんばんはこんばんは
โอเ
PROXIE です
เป็นโอกาสที่ดีมากๆของพวกเรา PROXIE แล้วก็วง T-pop วงอื่นๆนะครับที่ได้ไปแสดงที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ
ครับผม
ก็จริงๆเป็นครั้งแรกของพวกเราเหมือนกันนะครับ ที่ได้ไป
ใช่ครับ
perform นอกประเทศครับ แล้วก็ตอนเราไปเราก็ตั้งใจเตรียมโชว์ไป แล้วก็ได้เจอกับแฟนคลับชาวญี่ปุ่น แล้วก็ชาวไทยทุกๆคนก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็หวังว่าเราจะได้กลับไปอีกครับ
เป็นไงบ้างแบบบรรยากาศเล่าให้ฟังหน่อย
คือจริงๆรู้สึกว่าอากาศค่อนข้างเย็นครับ
หนาวหนาวหนาว
เย็นนะสบาย
อันดับแรกคือลงเครื่องปุ๊บเหมือนเราแบบอยู่ในห้องแอร์เลยคืออากาศดีมากแล้วก็รู้สึกว่าวันที่เราไปวันนั้นนะครับคือนอกจากมีแฟนๆญี่ปุ่นแล้วเนี่ยมีชาวต่างชาติประเทศอื่นๆด้วยครับผมที่ผมสังเกตก็จะอาจจะมีคนแบบคนจีนคนไต้หวันหรือว่าคนเกาหลีเองหรือแม้กระทั่งคนไทยเองที่ตามมาดูพวกเรา
ใช่
PROXIE ด้วยก็ขอบคุณมากๆครับผมที่แบบช่วยกันสนับสนุนทั้งเรา PROXIE เองแล้วก็พี่ๆน้องๆ T-Pop วงอื่นด้วยครับผมซึ่งวันนั้นคืออย่างที่น้องกรณ์บอกคือแต่ละคนก็แบบแสดงความเป็น T-Pop ของแต่ละวงได้แบบได้ shine มากๆผมรู้สึกดีใจมากๆที่มีแฟนๆเริ่มรู้จักวงการ T-Pop มากขึ้นพวกเราก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะมีแฟนๆต่างชาติจะให้ความสนใจแล้วก็รักวงการ T-Pop แบบเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับผม
อ่ะแล้วเรามีความประทับใจอะไรอีกไหมนอกจากอากาศที่มันเย็นแล้ว
ก็สำหรับตัวคิมเองเนี่ยความประทับใจคือประทับใจในส่วนของคนเอ่อคนที่มาชมการแสดงครับผมวันนั้น คือด้วยความที่เราไปเนี่ยแบบตอนนั้นเนี่ยไปญี่ปุ่นคือรู้สึกว่าเราเหมือนกลับมาเริ่มใหม่อีกครั้งครับผมเราเป็นค่อนข้างเรียกว่าเป็นแทบจะ nobody เลยก็ได้อะที่นั่นเราเราเหมือนไปเริ่มใหม่อีกครั้งครับผมเพราะฉะนั้นความรู้สึกเนี่ยมัน
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
fresh เหมือนเราตอนแบบได้เดบิวต์อีกรอบนึงเลยครับผมซึ่งแล้วคิมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าได้ energy จากคนดูมามากคือกระทั่งเขาแม้ว่าเขาไม่รู้จักเราแต่ว่าเขาแบบเขาเชียร์เราเขาแบบว่า enjoy ไปกับเรามากๆเลยครับผมก็เป็น feeling ที่แบบ
ใช่ใช่
happy แล้วก็ดีใจมากๆแล้วก็คิดถึงเหมือนกันนะผมแบบคิดถึงตัวเองตอนแรกที่กลับไปเดบิวต์ครับผมครั้งแรก
เรารู้สึกว่าแบบนอกนอกจากประสบการณ์ที่เราได้คือเราได้เรียนรู้แบบการทำงานหลาย ๆ อย่างมากๆครับเพราะว่าเหมือนเราเริ่มต้นวงการบันเทิงมาก็อยู่ในประเทศไทยมาตลอดใช่ไหมแต่ว่าพอได้ไปทำงานนอกประเทศเนี่ยคือเราได้เห็นการจัดการทุก
ใช่
ๆ อย่างระบบระเบียบต่าง ๆ ที่ที่ต่างประเทศเขาทำกันอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามจะเรียนรู้แล้วก็นำมาปรับใช้กับสิ่งที่เราทำงานอยู่ทุกวันให้มันดีขึ้น
อีกหนึ่งสีสันที่คิดว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่สำหรับคิมเมนะคือการสัมภาษณ์สื่อต่างประเทศครับ <laughs> เพราะว่าการสัมภาษณ์สื่อต่างประเทศคือสื่อเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมครับเขาจะพูดภาษาญี่ปุ่นแล้วก็มีเอ่อล่ามนะครับผมซึ่งก็คือพี่ดีนะของเรานะครับแล้วก็
กับพี่เรือตา
แล้วก็พี่โรตะครับใช่ก็แบบ translate ไป translate มาครับผมซึ่งก็แบบเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่มากๆจริงๆครับ
ใช่อ่ะวิกเตอร์รู้สึกไงบ้าง
ครับไปญี่ปุ่นครับ
ตอนสัมภาษณ์
อ่ะ yes sir yes sir
รอบนี้รอบนี้ไปแล้ว Feeling มันแปลก เพราะว่าเราไปเพื่อทำงานครับผมก็
อ่าจริงๆครับ
อ่า
มันมันแปลกกว่าไปเที่ยวว่าเที่ยวมันชิลๆได้นะแบบ joy ๆได้ แต่ว่าการทำงานก็ต้องเอ่อซีเรียสมากขึ้น แต่ว่าเหมือนไม่รู้ครับผมไปญี่ปุ่นชอบชอบวัฒนธรรมเขาครับก็เหมือนแบบมันก็เป็น
ไหนพูดญี่ปุ่นได้ยัง
เป็น experience ใหม่พูดญี่ปุ่นได้ยังอาริกาโตเอ่อคอนนิจิวะพูดไม่ได้ครับไซโยนา
ไซโยนาระ
โอ้ยโอ
ระ ใช่ครับแต่ว่าเหมือนชอบชอบบรรยากาศญี่ปุ่นครับ แล้วก็ได้มี free day วันหนึ่งก็แบบไปเที่ยวซื้อกาแฟ อร่อย
<laughs>
อืมดีครับ
อ่า ล่าสุดดีกว่ากับเพลงที่เพิ่งปล่อยไปที่ร่วมงานกับพี่เนเน่เป็นยังไงบ้างมันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเราเลยหรือเปล่า
ครับผม อ่าจริงๆครับก็รู้สึกดีใจแล้วกันครับที่ได้ร่วมงานกับอ่าน้องเนเน่นะครับเพราะด้วยความที่น้องเนเน่เนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆคือพวกเรา PROXIE เองอะรู้จักน้องเนเน่อยู่แล้วครับว่าแบบน้องเขามีผลงานอะไรเขาผ่านแบบรายการแบบว่าสุดๆมาจริงๆแล้วรู้สึกว่าเหมือนพอ PROXIE พอเจอน้องเนเน่แรกๆเราอาจจะมีความเกรงๆกันนิดนึงครับผมเพราะเรารู้สึกว่าเราแบบกลายเป็นแบบเด็กตัวกระเปียกเลยพอเจอน้องเนเน่แต่ว่าต้องขอบคุณน้องเนเน่ที่เขาเป็นคนที่แบบมีความ friendly และเป็นคนที่ chill มากครับผมผมรู้สึกว่าน้องเนเน่เป็นคนที่แบบเป็นกันเองมากๆคือเขาแบบว่าไม่ได้แบบ ทำให้รู้สึกว่าเหมือนเราแบบอยู่อยู่คนละคนละที่กันเลยรู้สึกว่าเราแบบกลมกลืนกันแล้วก็เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันมากๆแล้วน้องเนเน่คือ energy เยอะมากแล้วในเรื่องของ part เต้นคือน้องรับท่าไวมากๆครับคือแบบจนผมตกใจผมถามว่าอุ้ยน้องเนเน่คือแบบนี่ขนาดแบบว่าไม่ได้เต้นนานแล้วน้องบอกผมว่าน้องแบบไม่ได้เต้นมาหลายปีแล้วครับผมน้องบอกว่าแบบ แบบต้องรื้อฟื้นใหม่ผมบอกว่าขนาดน้องไม่เต้นมานานน้องเต้นดีกว่าพี่อีกอะไรเงี้ยผมก็แซวๆน้องไปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เรียกได้ว่าเหมือนเราได้ทำงานกับ professional เลยหรือเปล่า
จริงครับได้ทำงานกับระดับมืออาชีพเลยครับ
อืมแล้วการถ่ายทำ เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างเห็นแบบมีบรรยากาศแบบว่า summer สุดๆไปเลย
เรียกได้ว่าเรียกได้ว่าแปลกใหม่นะครับผมแต่ก็คุ้นชินนะฮะ
อ่าใช่ใช่ครับ
<laughs> คือคือเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างซ่า fresh ครับที่สำคัญคือเราเต้นกันกลางแดดซึ่งแต่ว่าทุกคนคือไม่อ่อมนะครับผมแบบ cheer up กันสุดๆเลยแล้วก็ใน เอ็ม วี เนี่ยมีแบบมีท่าเต้นเจ๋งๆน่ารักน่ารักหลายอันเลยครับอยากให้ทุกคนได้ไปลองดูดีครับผมใน เอ็ม วี แล้วก็มีแบบ message ต่างๆลองไปดูกันครับ
เอามาถึงสุดท้ายผลงานที่หลาย ๆ คนรอคอยก็คือโซโล่
อ่
ครับผม
ตอนนี้ก็ปล่อยมาสองคนอ่ะล่าสุดอภิการ
า
ครับ
กระแสตอบรับดีมาก
ก็รู้สึกขอบคุณแล้วกันครับแล้วก็ดีใจครับผมที่เวลาผมแบบไปเจอพี่ๆสื่อต่างๆอะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบว่าชอบ vibes ของเพลงรู้สึกว่าบอกว่าฟังแล้วนึกถึงแบบเป็น feel เหมือนเพลงประกอบละครอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมรู้สึกว่าก็ดีใจครับที่หลายๆคนแบบว่าชื่นชอบเพลงแล้วก็บางคนก็ทยอยเริ่มแต่ละคนเริ่มมีให้ความสนใจแล้วกันครับทยอยมาทำ challenge เป็นภาษามือแล้วผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่เหมือนเราก็แบบเป็นตัวแทนคนหนึงแล้วกันครับที่อยากจะส่งส่งมอบหรือว่าถ่ายทอดภาษามือให้ทุกคนแบบได้ได้รู้จักกันว่าจริงๆแล้วภาษามือเนี่ยมันเป็นภาษามือที่แบบมีความสวยงามแล้วมันสามารถสื่อความหมายในเนื้อเพลงในประโยคได้ดีมากๆอะไรเงี้ยครับ
ทำไมพี่กันถึงเลือกใช้ challenge เป็นภาษามือ
เพราะว่าหนึ่งการรู้สึกว่าเพลงการเป็นเพลงค่อนข้างเป็นเพลงช้าด้วยครับและการรู้สึกว่าถ้าเราได้ใช้ภาษามือในการสื่อสารเพลงอะครับผมรู้สึกว่าทุกๆคนสามารถเข้าใจ meaning ของเพลงได้แบบโดยปริยายเลยผ่านแบบภาษามือโดยที่แบบอาจจะไม่จำเป็นต้องฟังเพลงก็ได้ผมรู้สึกว่าสามารถส่งผ่านทุกๆคนได้จริงๆอะไรเงี้ยครับ
อ่ะสุดท้ายละ ใครจะ spoil โซโล่ต่อไปดีคะ
ครับผมก็ที่จะปล่อยในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นเพลงเอ้ยไม่เอ้ยก็ไม่มีใครห้าม
เอ้ย
เอาวิกเตอร์ดีกว่า spoil หน่อยสิ
กันเลย เออวิกเตอร์มา
ยังไงน้องชาย
spoil เพลงตัวเองเหรอครับ
spoil โซโล่ของใคร
หมายถึงว่าของแบบคิดว่าใครแบบ
ใครเป็นคนต่อไป
ใครคือคนต่อไป
คนต่อไปนี่เขาต้องยังไงดียังไงดี
ใครเป็นคนต่อไป
แบบใบ้ให้หน่อยให้แฟนๆไปทาย
ใครเป็นคนต่อไปอะครับ
ก็บอกไปเลยว่าผมเองแหละครับ
เออ ผมครับผม
อ่ะยังไงอยากพูดไหม
อะไรนะครับ
ก่อนอยากพูดไหม
ก็อยากจะให้รอติดตาม
มันดูเลิ่กลั่กนะเรา
เราอยากจะให้รอติดตามโซโล่กันจริงๆ เพราะว่า ต้องยอมรับว่ากรเองก็ได้ฟังของทุกคนแล้ว
อ่าใช่
และโคตรชอบของทุกคน แล้วเชื่อว่ามันเป็นสีสันจริง ๆ ที่ที่ทำให้ user ทุกคนเนี่ยจะได้ฟังเพลงใหม่ๆตลอด แล้วก็จะได้รู้จักพวกเรา PROXIE ทั้ง หก คนมากขึ้นครับ แล้วก็หวังว่าเราจะได้นำเพลงไป perform ในเอ่อ
เออ
let's say like
Let's say like special festival
แบบ ในงานต่างๆอะไร
งาน
festivals or like
แบบนี้นะ
festival
or like
พิเศษพิเศษ
ครับ
events and we gonna
maybe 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 not
maybe we gonna we gonna
เออเออเออ
เออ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 
เพราะว่าเราอินเตอร์ก็อินเตอร์แล้ว
เออ
เราอาจจะเห็นพวกเราอีกห้าคนไปอยู่ข้างหลังแล้ว
อ่ะ
เป็น backup
อ่ะสุดท้ายหน่อยสงกรานต์บอกแฟนๆหน่อยค่ะมาเจอกับ PROXIE พรุ่งนี้แล้วนี่ก็มีงานอ่ะบอก
ใช่ครับ
ครับผม
เลยค่ะ
ใช่ครับก็พรุ่งนี้ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับผมก็มาเจอพวกเรา PROXIE ได้ตั้งแต่ประมาณ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปแล้วกันนะครับผมก็มาเตรียมตัว
จริงครับ
standby เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะครับเราจะมาม่วนจอยกันในงานช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับพวกเรา PROXIE เองก็เตรียมโชว์สนุกๆรอทุกคนอยู่ครับผมพรุ่งนี้เจอกันที่สยามพารากอนนะครับ
จริงครับผมแล้วก็ถ้าใครมาไม่ได้สะดวกมาเอ่อยังมาไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมสามารถดูตารางงานได้นะครับผมทาง Proxie Official นะครับผมมีได้เรื่อยๆเลยครับให้ทุกคนได้ติดตามกันอย่างแน่นอนครับผมฝาก Proxie ด้วยนะครับ
อ่ะฝากเพลงด้วยค่ะฝากเพลง
อ๋อฝากเพลง
สองคนของสอง
ได้ครับ
ไปนี่ฮะ
คนฝากเผื่อน้องโชกุนด้วย
ได้ครับ
ได้ครับก็ฝากซิงเกิลโซโล่โปรเจกต์คนแรกของน้องโชกุนนะครับผมชอบใหม่ไหนลองบอก Just Talk นะครับก็ดู เอ็ม วี ได้แล้วใน YouTube PROXIE นะครับแล้วก็เพลงสามารถฟังได้ streaming ทุกแพลตฟอร์มแล้วแล้วหลังจากนั้นก็เป็นของผมนะครับผมชื่อเพลงว่าคนในใจ My Only One นะครับก็ดูใน เอ็ม วี ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถทำ challenge ทั้งสองเพลงได้เลยนะครับผมของโชกุนก็ใส่ hashtag ชอบใหม่ไหนลองบอก challenge ของกันคือคนในใจ challenge นะครับแล้วก็ฝากล่าสุดด้วยแล้วกันครับเพิ่งปล่อยมาวันนี้ร้อนๆเลยครับผมก็เป็นเพลงโปรเจกต์ระหว่าง
ร้อนเลย
Pepsi PROXIE แล้วก็เนเน่นะครับ
ร้อนเลยร้อนเลย
ร้อนเลยร้อนเลยร้อนเลยทุกคน
ผมชื่อเพลงว่า ใจว่าใช่
ร้อนเลย
ใช่พันเปอร์เซ็นต์อยู่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ You นะครับผมยังไงก็ฝากเพลงน่ารักน่ารักของ
ครับผม
Pepsi ด้วยนะครับออกไปซ่ากันด้วยกันนะครับ
รักซัมเมอร์ครับ
รักแบบ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ
ซ่าหน่อยไหม
นะครับ กล้าหน่อยไหม
พี่ซ่า